คิดทุกวันเนี่ยอยากให้ทำยังไงให้ คนในชุมชนเรามีฐานะดีขึ้นให้ปลดหนี้ปลดสินและเนี่ยไอ้รู้จักกินของดีๆ ผักปลอดสารพิษเนี่ยผมทำที่ปลูกทุกอย่างเนี่ยผมไม่ใช่หวังจะขายนะ แบ่งปันกันกิน
หลักสูตรเสริมพลังตับในวันนี้นะคะก็คือเราจะเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ
บีบให้มา แล้วค่อยเอามาโปะตามร่างกายที่ตัวเองต้องการค่ะ
ก็คือ
และแนะนำให้เอามาซับหน้าด้วยค่ะมันจะได้ขับผิวออก
เราจะใช้หลักสูตรนี้ไปดูแลตัวเราก่อน เมื่อดูแลตัวเราเห็นผลแล้วว่า
เพราะฉะนั้นถ้าแย่เท้าลงไปก็สวย
หลักสูตรนี้เราใช้กับตัวเรายังไงดีขึ้นยังไงเราก็สามารถถ่าย
ก็สนุกดีนะคะก็ถ้าใครโดนได้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ทอดต่อสู่คนข้างๆคนในครอบครัวแล้วก็สู่คนในชุมชนที่สนใจ
แต่ก็นั่นแหละ ได้เลยค่ะหรือว่า
จะเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็เพื่อเอาไปปรับสภาพ
โปะไว้ได้เลยแต่หนูไม่แนะนำให้โปะนานนะคะเมื่อเรานำไป
ของ สุขภาพตัวเองอย่างนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มทำโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาของชุมชนป่าเลนะคะในปีแรกเนี่ยค่ะมีคนเข้าร่วมโครงการแค่10 11 คนค่ะแล้วก็ผ่านไปปีแรกเนี่ยค่ะคนในชุมชนเนี่ยยังไม่รู้จักโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาว่าแกนนำเนี่ยทำอะไรกันเพราะว่าเราทำในกลุ่มเล็กๆของคนในชุมชนนะคะแต่พอมาปีที่2เนี่ยค่ะ เราเริ่มขยายเรื่องของเครือข่ายรพสตสสอแล้วก็ไปสู่ระดับอำเภอในปีที่2นะคะชมรมคนหัวใจเพชรเนี่ยค่ะเรามาเริ่มตั้งชมรมคนหัวใจเพชรเนี่ยก็คือปีที่3ก็คือปี64ค่ะเราเริ่มมีคนเข้าร่วมโครงการเนี่ย30 กว่าแล้วมีคนในชุมชนเนี่ยรับรู้เรื่องของโครงการงดเหล้าเข้าพรรษามีคนเข้าร่วมโครงการมีคนลดละเลิกได้แล้วก็มี ภาคีเครือข่ายเนี่ยเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้น ก็ดำเนินการเรื่องของชมรมคนหัวใจเพชรเนี่ยมาแล้วก็ทำเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ประธานชมรมคนหัวใจเพชรนะคะก็คือออกงบส่วนตัวในการเรียนเพราะว่าทุกๆวันที่ 25 ของเดือนเนี่ยค่ะเราจะนัดมาเจอกันแล้วเราก็จะทำเรื่องนี้แล้วก็เราก็จะเข้าเรื่องของ งดเหล้าเข้าสอดแทรกเข้าไปนะคะก็เพื่อเป็นโมเดลของครอบครัวคนเหล้ามาเรียนรู้แล้วก็เริ่มขยายไปสู่คนในชุมชนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเราไม่ว่าอะไรถ้าเราไม่ทำที่ตัวเองก่อนแล้วไปชวนคนอื่นทำนี่ มัน ใครจะเป็นตัวอย่างให้เขาเราต้องทำตัวเองก่อนมันเลิกบุหรี่ผมก็เลิกเหล้าผมก็เลิกแล้วไปชวนคนอื่นได้ผมก็ชวนมาอยู่รวมไอ้เนี่ยทำโครงการกับผมเนี่ย เลิกเหล้าแล้วเราไปดื่มน้ำสุขภาพแทนนะเนี่ย แทนที่จะไปสังสรรค์ไปกินเหล้ากัน แล้วมาดูแลสุขภาพกันที่ผมทำนี่ผมอยากช่วยคนอื่นมากกว่า
หลักสูตรเสริมพลังตับในวันนี้นะคะก็คือเราจะเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะก็คือ
บีบข้างใน แล้วค่อยเอามาโปะตามร่างกายที่ตัวเองต้องการครับ และแนะนำ
เราจะใช้หลักสูตรนี้ไปดูแลตัวเราก่อน
เอามาซับหน้าด้วยครับจะได้ขับผิวออก
เมื่อดูแลตัวเราเห็นผลแล้วว่า
เพราะฉะนั้นถ้าแย่เท้าลงไปสักหน่อย
หลักสูตรนี้เราใช้กับตัวเรายังไงดีขึ้นยังไงเราก็สามารถถ่าย
ก็สนุกดีครับก็ถ้าใครโดนได้ก็ไม่ ว่ากัน
ทอดต่อสู่คนข้างๆ
แต่ก็
คนในครอบครัว แล้วก็สู่คนในชุมชนที่สนใจ
ได้เลยค่ะหรือว่า
จะเรียนรู้เรื่องนี้
โปะ
ผมอยากให้เรามาต่อยอดดูครับถ้าเกิดขึ้นได้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในชุมชน วันนี้ผมคิดว่าเรามีทางเลือกอะไรที่ดำเนินการ เช่น เราไม่กินเหล้าแล้ว เรามีจิบกาแฟ จิบชาจากพืชสมุนไพรทำไงได้บ้างให้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าเรื่องเหล้า เป็นปัญหาของชุมชน วันนี้บางทีเราดูเป็นปัญหาเล็กๆ แต่มันจะขยายตัวเป็นปัญหาใหญ่ เพราะสภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมมันเปลี่ยนไป วันนี้เรามากินเหล้าแล้วนอนทั้งวันมันเป็นไปได้แล้ว มันอยู่ไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกวันนี้ผมอยากให้กิจกรรมแบบนี้งดเหล้าและหัวใจเพชรอยู่กับชุมชน และก็ สามารถขยาย เครือข่ายไอ้เยอะๆไอ้เยอะๆไอ้ครอบคลุมทั้งตำบลในอนาคตครับ
มันได้เพิ่มเติมที่เหนือจากที่เรารู้ที่เราทำอยู่ อย่างนี้วางแผนว่านายกเมื่อกี้ว่าเราต้องผลิตขึ้นมาเป็นของเราไว้ได้จะปลูกเป็นสมุนไพรเรื่อยไอ้เนี่ยรวมตัวทำแล้วเอามาทำเนี่ยว่าจะน่าจะเกิดได้เราเริ่มทีละก้าวไปเนี่ยก้าวแรกเราเริ่มแล้วเราก็ต้องขยับต่อผมว่าความเห็นผมนะผมว่าน่า จะไปได้
อยากให้ชุมชนเนี่ยค่ะมีความอยากที่จะทำอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะศึกษาแล้วก็อยากที่จะรักตัวเองเนี่ยค่ะ
ที่เราต้องการ ปวดหลังโปะหลังปวดพุงปวดไหล่ก็ปวดไหล่ แล้วก็ถ้าเกิดปวดหลังก็โปะได้ครับแต่คนที่ความดันสูง
ก็คืออยากให้อยากเหมือนกันเพื่อเราจะได้ล้อไปด้วยกัน
ไม่แนะนำให้โปะบริเวณคอนานเกิน 3 นาทีนะครับจะทำให้ปวด
ในเรื่องของสุขภาพคนในชุมชน แล้วก็ มันไปสู่เรื่องของ
นะครับให้โปะแค่แป๊บเดียวก็พอ
คุณภาพชีวิต คุณภาพเศรษฐกิจ แล้วก็คุณภาพสังคมของคนในชุมชนได้อะค่ะ
ให้พอรู้สึกสบายรู้สึกว่ามันผ่อน